นี่ประกอบเสร็จแล้วก็เป็นตัวนี้เลยครับโอ้โหแล้วนี่ก็คือ Kamakiri Ohger นะครับเนี่ยผมค่อนข้างชอบสัดส่วนแบบนี้มากเลยนะ แล้ว เนี่ยพอสัดส่วนแบบนี้มันทำให้จุดขยับเนี่ยสามารถขยับได้หลายท่าทางอ่ะได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับนี่แล้วสามารถที่จะเนี่ยบิดคอด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับก็สามารถที่จะยืดไปข้างหน้านี่ยืดไปข้างหลังนี่แบบนี้นะครับ เนี่ยยืดไปข้างหลัง เอียงได้ประมาณนี้นะเงยได้ประมาณนี้แล้วก็สามารถก้มลงนี่ก้มลงก็ได้ประมาณนี้นะเนี่ยแล้วสามารถก็เอียงซ้ายได้อย่างนี้นะแล้วก็เอียงขวาอ่าได้ประมาณนี้เลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มันมากขึ้นกว่าเดิมนะนี่สามารถทำได้นะ เอาดูช่วงหน้าอกก่อนนะนี่เนี่ย มันสามารถยืดออกมาได้นะเออเนี่ยมันเป็นจุดขยับที่แบบโอ้โหเนี่ยมันยืดตรงนี้ได้นะแล้วก็ยืดตรงสะโพกนี้ได้อีกนะเนี่ยยืดได้อีกนะ เนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะออกมาแล้วสามารถเนี่ยจับอย่างนี้ได้เลยนะเนี่ยมันจะเอียงได้อีกนะเงยได้อีกแล้วก็ก้มได้อีกอย่างนี้เลยอ่ะ เนี่ย เราเราสามารถล็อกได้นะสมมุติเราอยากให้มันก้มขนาดเนี้ยแล้วก็กดลงไป เนี่ยเห็นไหมมันเพิ่มองศาเราชอบยังไงก็จัดได้เลยนะเนี่ยมันบิดไปได้ทั่วเลยโอ้โหผมแบบ เฮ้ย โคตรสุดอ่ะมันดีไซน์เกาะไหล่เพื่อไม่ให้ติดกันนะเพื่อจะได้แบบไม่ต้องติดตรงเนี้ยเออมันสามารถทำให้หมุนอย่างนี้ขึ้นได้ครับสามารถยกมือขึ้นได้เลยนะโดยไม่ต้องติดหัวไหล่นะเนี่ยยกแขนขนาบข้างนี่โอ้โหสบายเลยนะ อารมณ์เหมือนกับตัวเลยนะสามารถยืดออกมาได้นะเนี่ยแล้วก็บิดไปข้างหน้าได้ เนี่ย มันให้อารมณ์เราสามารถขยับแขนไปข้างหน้าได้เอียงไปทางนี้ได้เหมือนจะไปกอดอกได้นะแล้วก็สามารถกดไปข้างหลังได้เช่นกันนะอย่างเงี้ยเนี่ยจังหวะหนึ่งยกนี้ได้จังหวะสองยกทำให้แขนเนี่ยยกได้ถึงขนาดนี้เลยอ่ะแล้วแขนท่อนบนเนี่ยกับตรงช่วงหัวไหล่เนี่ยสามารถหมุนได้อีกต่างหากนะเนี่ยเนี่ยอ่าแล้วตรงข้อมือนี่ก็สามารถยกได้นะเป็นบอลจอยนะเนี่ยสามารถยกขึ้นยกลงได้แล้วก็หมุนได้ร้อยสามร้อยหกสิบเลยนะเนี่ยไม่ติดอะไรเลยนะสามารถยกขึ้นได้ขนาดนี้เลยนะ เตะสูงได้นะเนี่ยแล้วตรงตรงช่วงน่องเนี่ยสามารถบิดได้นะ นี่ เนี่ยบิดได้รอบเลยนะโอ้โห งอได้สอง step เป็น double joint เหมือนกันครับนี่ step หนึ่งงอไปแล้วแล้ว step สองคือด้านข้าง ปึ๊กนี่พอมันดีไซน์เป็นตัดเหลี่ยมงี้นะมันสามารถที่จะงดก็หมุนได้อิสระแล้วนะจะขยับซ้ายขยับขวาได้หมดเลยนะเนี่ยเพื่อล็อกการยืนให้มันมั่นคงได้เลยนะโอ้โหโคตรดีแล้วไม่ต้องกลัวหักด้วยนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะแข็งแรงมากเลยอ่ะนี่คือของแถมมันนะ ของแถมก็ตามไปด้วยนี่ครับ อันนี้คือ Ohger Calibur นะครับหรือก็คือดาบนั่นเองนะครับอ่าเสียบตรงนี้เลยนะที่จับ เปิบเข้าไปนี่เนี่ยเราสามารถหมุนจะจับดัดอะไรก็ได้นะเนี่ยโคตรเท่ครับอันนี้ก็คือ King's Weapon นะ เห็นทุกมุมอ่าเนี่ยนะนี่คือลูกเล่นของฐานมันนะโอ้โห บอกเลยนะไม่รู้จะเรียกว่าคุ้มยังไงแล้วนะ